รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครเป็นคออาหารรสแซ่บนะครับ เตรียมตัวซีดซาร์ดกันได้เลย เพราะ CIY วันนี้เนี่ยเรามี 3 เมนูแซ่บแบบอินเตอร์ จาก 3 ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ด มาดูกันว่าจะสู้อาหารไทยของเราได้หรือเปล่า แซ่บอินเตอร์เมนูแรกในวันนี้นะครับ ขอนำเสนอเมนูอาหารเสฉวนเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดจ้านครบรสเผ็ดร้อนที่สำคัญอาหารเสฉวนเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการพิถีพิถันในกระบวนการทำนะครับ เด็ดเผ็ดและถูกใจพวกเราคนไทยอย่างแน่นอน กับไก่ผัดพริกเสฉวนนั่นเอง เดี๋ยวไปทำกันเลย ไก่ผัดพริกเสฉวนนะครับ เรียกได้ว่าใครเป็นแฟนอาหารจีนนะครับ ชอบอาหารเผ็ดร้อนเนี่ยต้องเคยกินเมนูนี้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นเมนูที่แบบเอาไก่ไปหมักทอด แล้วไปผัดกับพริก พริกที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือพริกฮัวเจียวนั่นเอง พริกนี้เนี่ยรับรองว่าเผ็ดชาซ่ามัน เริ่มต้นกันเลย เนื่องว่าเขาเป็นไก่นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเลือกชิ้นไก่ที่ชอบ วันนี้ผมใช้สะโพกอ้วนๆอย่างนี้ เราเอากระดูกออกนะครับ ชุบ จากนั้นเนี่ยเราจะหั่นเนื้อสะโพกของเราให้เป็นชิ้นพอคำ หลักการของมันก็คือว่าเราต้องทำเนื้อไก่ของเราให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน รสชาติมันจะได้เข้าเนื้อเท่าๆกัน เวลาสุกไปทำทอดลงไปเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมๆกัน เมื่อเราหั่นไก่ของเรานะครับ เป็นชิ้นพอคำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะหมักด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ใช้สัก1ช้อนชากับปริมาณ ไก่ขนาดนี้นะ สไตล์ของไก่ผัดพริกเสฉวนนะครับ ก็คือเราจะปรุงรสเค็ม พอถึงเวลาขั้นตอนการผัดเนี่ย เราจะปรุงแบบไม่เยอะละนิดเดียวเท่านั้นเอง ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะเราก็ซัดขึ้นไปด้วย พริกไทยนะครับ ให้ความเผ็ดหอมเผ็ดร้อนเหมือนกัน ขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ขั้นตอนแรกนี่ฟับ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  เหล้าจีนนะครับ ใส่ไปเลย ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะได้เหล้าจีนนะครับ มีฤทธิ์เป็นกรด อาหารจีนเนี่ยนิยมใช้เหล้าจีนมาก 1 คือให้ความหอมแน่นอนอยู่แล้ว ข้อ 2 คือว่าด้วยความที่เขามีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ย เวลาเราเอาไปหมักอาหารเนี่ยจะทำให้เนื้อสัมผัสของอาหารเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า มีความเปื่อยยุ่ยเล็ก ๆ ที่ผิวเนี่ย สุดท้ายแป้งข้าวโพดใส่ไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะทำให้ผิวสัมผัสของไก่ของเราเนี่ยมันตึงขึ้นหมักไว้อย่างนี้ สักประมาณ 10-15 นาทีก็เพียงพอนะครับ กลับมาแล้วนะครับแหมเตรียมกระทะเรียบร้อยเสร็จสรรพใส่น้ำมันทอดไก่เตรียมมาไว้เดี๋ยวเราจะอุ่นน้ำมันรอไว้ก่อน เครื่องของเรามีอะไรกันบ้างเข้ามาดูกันเลยวันนี้เราจะเจอละมีพริก3ชนิดนะครับที่เราจะใช้ตัวที่มันเป็นไฮไลท์ของเราก็คือควาเจียวนั่นเองนี่จากควาเจียวเนี่ยจะมีพริกแห้งอีก2ชนิดที่เราจะใช้ด้วยนะครับก็คือพริกแห้งเม็ดใหญ่เพื่อนๆใช้ไป15เม็ดไปเลยหั่นออกมาเป็นท่อนๆๆแล้วก็พวกพริกขี้หนูแห้งเม็ดเล็กอย่างนี้ใช้ทั้งเม็ดไปเลยนะครับส่วนผสมอื่นๆให้ความหอมก็จะมีขิงแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมพวกนี้ไปเลยใช้ขิงแก่มันจะให้ความหอมกับตัวแบบไก่ผัดพริกเสฉวนของเรา สไลด์เป็นแผ่นใช้สัก 5-6 แผ่นใส่เพิ่ม ต้นหอมนะครับซอยเตรียมไว้เลย ให้ซอยแบบใหญ่นิดนึง ประมาณนึง แต่ก่อนที่เราจะผัดนะครับมารู้จักพริกควาเจียวกันก่อนโอ้โหออกเสียงยากมากขอบอกพริกแบบนี้นะครับเป็นพริกแห้งนะครับถ้าเป็นสดเนี่ยเขาจะเป็นก้านแล้วก็แบบเป็นเม็ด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 นะเอามาตากแห้งสิ่งที่พิเศษของเขาคือว่าเขาจะให้รสเผ็ดแบบแล้วก็ซ่าแล้วก็ชาที่ลิ้นนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะชิมให้ดู แรงแล้วเนี่ย มีความอมเปรี้ยวด้วยเวลากัดเข้าไปนะครับ ซ่าๆ ขมๆนิดๆมันชาแฮะ มันเริ่มชาแล้วประเทศไทย มีพี่น้องคล้ายๆกันเหมือนกันเรียกว่า มะแขวนเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยคุ้นเคยมะแขวนหรือเปล่าไม่เผ็ดร้อนเท่าไม่ซ่าไม่ชาลิ้นเท่าแต่ก็มีความหอมคล้ายๆกันนะครับ เครื่องทุกอย่างครบแล้วน้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไก่ที่หมักลงทอดก่อนเลย คนจีนนิยมมากๆเลยแบบนี้ก่อนที่จะเอาไปผัดหรืออะไรเนี่ยเขานิยมเคล้าด้วยแป้งบางๆแล้วก็เอามาทอดก่อนให้มันเนื้อสัตว์เนี่ยสุกตึงกรอบนะครับ ตอนนี้นะครับเนื้อไก่เราโอ้โหดูงาม สีสวย พักให้สะเด็ดน้ำมันเลย จากนั้นนะครับกระทะใบเดิมเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันออกแล้วก็จะเหลือน้ำมันไว้สัก3ช้อนโต๊ะสำหรับที่จะเอาไปผัดต่อนะครับ ขั้นแรกเลยเราจะเอาพริกลงก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เรียกฮวาเจียวแบบที่ผมบอก เขาต้องเรียกว่าแบบหมาล่าหรือเปล่า หมาเนี่ยแปลว่าชาส่วนล่าเนี่ยแปลว่าเผ็ดร้อน โอ้ยหมาล่าระเบิดใส่หน้าตอนนี้นะครับ หอมแล้ว พริกเม็ดใหญ่ลงไป ขั้นตอนนี้อาจจะต้องหรี่ไฟหน่อยเพราะว่าพริกนะครับบอกไว้นิดนึงว่า ไม่ง่ายมากนะครับ ใส่ขิงลงไปด้วยนะครับ ไก่ที่เราทอด ลงไป แล้วเร่งไฟขึ้นนะครับ ถั่วลิสงนะครับใส่ไปเพิ่มรสชาติด้วยให้เพิ่ม texture ผัดให้ไก่เขาก็สะดุ้งไฟ จากนั้นหรี่ไฟลงมา จบด้วย น้ำมันงานะครับให้ความหอมนะครับแล้วก็ตัดรสชาติความเผ็ด ด้วยน้ำตาลสักครึ่งช้อนชาพอนะ ผมจะปรุงรสเพิ่มด้วย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนิดเดียว ตลบอบอวนมาก ปิดไฟเลยสุดท้าย ต้นหอมซอยที่เราซอยเอาไว้ ชิมนะเพื่อนๆเอาให้ครบเลยตัววาเจียวมีพริกมีถั่วมีไก่มีต้นหอมอ่ะ ดีมาก เอกลักษณ์ของอาหารเสฉวนนะครับต้องบอกเลยว่า รสชาติที่จัดจ้านเผ็ด แล้วก็มันและจานนี้เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์มากๆกินเข้าไปเนี่ย มีความรู้สึกหมาล่าหมาล่ามากปลายลิ้นเรารู้สึกชาๆนะครับ ถ้าได้กินกับข้าวขอบอกเลยหุงสุกใหม่ๆจะอร่อยเด็ดสุดๆตอนนี้อย่ารอช้าไปจัดจานและกินร้อนๆนะครับรับรองว่าจะอร่อยทั้งบ้านแน่นอนไป เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับแซ่บๆที่เหมาะมากๆที่จะไปทำเองที่บ้านนะครับเพราะว่ามันทั้งง่ายและอร่อยนั่นเอง ไก่ผัดเสฉวนเผ็ดซีดซาดจนลิ้นชาไปแล้วนะครับแต่แค่นี้ไม่พอแน่นอนมาต่อกับเมนูเผ็ดร้อนแบบเม็กซิกันแท้ๆกันบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ